ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินี่ครับผมนี่คือประทัดลูกบอลแบบ2 บาทนะฮะพี่น้องครับซึ่งมีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองจุดประทัด2 บาทแบบว่าไม่รู้ว่าเป็น2 บาทหรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าลองจุดประทัดแบบปิดฝาไม่สนิทหน่อยแบบนี้ผมซึ่งผมเคยทำนะแบบนี้คือมันดูดีมากเลยนะผมมันจะเหมือนแบบ ไอ้หนังในญี่ปุ่นอ่ะแบบ เวลานินจาเขาหายตัวกันอ่ะพุบพุบอย่างเงี้ยผมซึ่งผมเคยทำอยู่นะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปลงไว้นะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินทรอนมา โอเคนะผมอันดับแรกนะผมเดี๋ยวเราคือถ้าเราจะทำแบบเนี้ยเราต้องแปลงก่อนนะ เราต้องถอดสกอตเทปก่อนนะผมเดี๋ยวเรา เอานี่นะ แบบ2 บาทนะครับผม นี่ไงเดี๋ยวเรามาดูนะผมไม่รู้ว่าจะผงลับดีหรือเปล่านะผมก็ เมื่อก่อนแบบปีใหม่เล่นกับ เพื่อนๆเขาก็ทำอยู่นะ อ้าว โอเคนะ โอเคครับผมตอนนี้ เราแกะเรียบร้อยแล้วนะเราก็ต้องแบบว่า เปิดฝาออกมาแล้วก็แบบปิดแบบไม่ต้องแน่นมากนะฮะ นี่ครับผมนี่คือดินปืนของ2 บาทนะครับผมแล้วก็แบบนี้นะ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้แค่นิดหน่อยนะแล้วเราก็เอาไปวางครับผมแล้วจากนั้นเราก็ จุดได้เลยนะผมแล้วมันก็จะแบบว่า คือมันจะสวยงามมากเลยครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะผมมา โอเคนะผมก็ให้แนะนำเล่นในที่โล่งแบบนี้นะผมแบบ ไม่ต้องไปเล่นใกล้บ้านนะผมมันอันตรายนะฮะมาเดี๋ยวเรา มาจุดมาไว้ตรงนี้นะผม เนี่ยมันต้องทำแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ครับผม แล้วก็แค่วางแค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมา โอเค เย้ เป็นไง นี่ไงผมบอกแล้วผมเคยเล่นนี่มันจะแบบ แค่เศษดินมันพุบแค่นี้มันจะเหมือนแบบนินจาหายตัวแบบนั้นนะครับพี่น้องครับคลิปนี้ดีเว้ย บอกเลยว่าคอมเมนต์นี้ดีมากเลยนะ ผมก็ลืมนะผมว่าผมเคยเล่นแบบนี้อ้าวเดี๋ยวเรามาแปลงใหม่ อีก ลูกหนึ่งครับผมเอานะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวเรา จะ2 ลูกแล้วกันนะ โอเค เปิดฝาก่อน โอ้โห โอเคละ ไป โอเคนะผมมา เรามาทดลองอีกลูกหนึ่งเอามาทดลองอีก2ลูกนะฮะ เราไว้แบบนี้ใช่ไหม เราเอาฝาขึ้นเลยนะผมแล้วดินปืนอยู่ข้างล่างนะผม กบไว้แค่นี้ โอ้โห กบไว้แค่นี้ เรามาดูกันนะฮะ โอเค สวยอยู่ นะฮะนี่ผมควันไปหมดละ มา อีกนัดหนึ่งครับผม นี่ นี่สวยงามสวยงามครับผมแบบเนี้ย อันเนี้ยเรา ไปแกล้งเพื่อนนะผมแต่ละวันนะถ้าใครแบบว่า คือเมื่อก่อนแกล้งเพื่อนอยู่นะแบบว่า แปลงแบบนี้แหละแล้วก็เอาออกมาแล้วก็วางแล้วก็จุดนะผมทำเป็นแบบว่า ระเบิดไงแต่สุดท้ายปุ๊บนะผมยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะผมมันจะมีแสงแล้วก็แบบว่าออกมาแบบสวยงามมากเลยนะโอเคถือว่าเจ๋งมากครับผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ